ไปค่ะ เวลาไปเก็บมะดันกัน นี่จะไปกินมะดัน แม่ทำอะไรอ่ะ อุ้ย ทุกคนเห็นไหมคะน้ำขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันจะขึ้นมาถึงนี่เลยเนี่ยนี่เนี่ยเรือ แม่น้ำขึ้นแล้วค่ะ น้ำเริ่มขึ้นแล้ว
โอ้ยไอใบนี่มันแกงทำอะไรกินได้มั้งวะเยอะแยะไปหมด จะแก่ไปหมดแล้ว
นี่น่ะ นี่น่ะ นี่น่ะ
ลูก มันเลยเปะปาก
โอ้ยล่วง
ดวงแล้วก็มี
โอ้ยนี่ล่วงลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ อุ้ย นี่ค่ะ ลูกเบ้อเร่อเลยล่วง
ของมัน เนี่ยเยอะแยะไปหมดลูกเอ้ย
นี่ หุยหุยนี่นี่
แม่ก็กินแม่กินทุกแรกเนาะ
นี่นี่ เห็นไหม
ดูกันเลย
เห็นไหมนู่นนู่นนู่น
นู่น
นู่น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 
มีไหมล่ะ
มีแต่มันสูง โอ้ยโอ้ยหมด โอ้ยโอ้ย นี
นี่มีอยู่ลูกเต็มเลย
่ นี่
เนี่ยเนี่ย
ลูกมันยังน้อยอยู่เหรอ
นี่ นี่
นี่ลูก
นี่นะข้างหลังลูกใหญ่ๆ
นี่
เนี่ยอ้วน
จะเก็บไปหมดเลยหรือ
ไอ้ลูกนี่เยอะแยะไม่กินน่ะ
โอ้พอแล้ว
ไอ้มันต้นอยู่
นี
เนี่ยมากอกกัน
่
พอแล้วเงิน
พอแล้ว
วันไปค่อยเก็บมัน
นี่ค่ะ
เยอะแยะไปหมดมะกอก
เต็มเลย
เนี่ยนี่ลูกเนี่ย
นี่ นี่ นี่กำลังออกเต็มเลย นี่ นี่ เดี๋ยวเราไปดูมะกอก มะกอกน้ำ
ไกลๆก็นี่ งานมันก็มี แล้วพอตีงับอย่างเงี้ย ปั๊บ
นี่
ต้องตีตามป่า
นี่
มากอกน้ำ
ดก มาก
มันทันเฮ้ยน่ะ โอ้มันกินหอยป่ะ
ต้องไปดอง
เหรอ
เดี๋ยวแม่จะไปดองค่ะ
โอ้โหมากัดรองเท้ ใหม่นะ
ขายกล้วยได้รองเท้าหนึ่งคู่ ได้โล40 บาท กล้วย นี่เรือ
สนุกก็เก็บง่ายเลย ดอกมันเลยเยอะไงเก็บยากหน่อย
นี่สโหน มากินมะดันกันค่ะมะดันที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นี้ ลูกใหญ่ๆ ลูกนี้ก่อน ลูกนี้ก่อนดีกว่า ลูกนี้ค่ะ อุ้ยลูกนี้แก่แล้ว
ใหญ่ฟักใหญ่เลยนกก็ได้
อีกลูกหนึ่ง อุ้ยน้ำลายไหล คนให้เข้ากันค่ะ นี่ น้ำปลาหวาน แต่ว่า ไม่ชอบกินหัวหอมเนาะก็เลยไม่ใส่ ค่ะ
แล้วมันคลีนกันนานแล้ว
อืม นี่
ว่าไงคุณเอ้ย
เปรี้ยวมาก แต่อร่อย โอ้ยหวานตา โอ้โหเปรี้ยว โอเคค่ะ เดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อไป สำหรับใครที่อยากออกความคิดเห็นนะคะ คอมเมนต์ ด้านล่างได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่เหงาเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ